อ่าพี่น้องมื้อนี้ ซอยจุพี่น้องเอ้ย อ่าขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบกินแดงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งน้ำจิ้มรสเด็ด เซฟเสือ อ๋อโถ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันพี่น้องเออ เจ้าของช่องเฮ็ดแบบคำคำแบบใหญ่ๆเลยทุกคน เบิ่งนี้ก่อนเนี่ย อ๋อมันมีสามสิบกีบกับซีมแบบสดๆนะ
เอาไม่เอาไม่จบเนี่ยครับ
เด้อ ปกติกับบไค่อยกินดิบกินแดงนะทุกคน
เอ้ยมันคือเป็น
เราจะเอาแบบเอาแต่นี้เอาเนาะทุกคนนี่ ส่วนผักบัวหัวหอมมันก็ถอกซะเลย แบบต้นใหญ่ๆนั่นนี่เลยเนาะ คือว่ามีหมักมะละพร้อมนะพี่น้อง
ไปไปเอาจอกมาให้กินให้
นี่คือหมักมะละเนาะเอาไว้กับทุกคน อ่าใส่อย่างแน่หมักถั่วเอาไว้กับหมักถั่วกัน เนี่ยหอมลาบนี่พันๆซะเลยพี่น้อง นี่ เด้อแจ่วราดเด้อบัดนี้เด้อเอาซูมมาเบิ่งแจ่วมาเบิ่งเธอแจ่วบัดนี้ โอ้ยมันไผเฮ็ดนี่ เจ็บยาว
จานยาวเนาะ
เซฟยาว จานยาว
แบบต่วยลงนี่เลยนะ
อ่าเข้มข้นนี่เลยเจียว
โอ้ยเนาะเผ็ดคือสิเผ็ดคักทั้งหมดนะ เรากินแบบคำใหญ่ๆนี่ลองเบิ่ง ทุกคน
เสียบขายแล้วเนาะ
อืม อืม
หวดขายแล้ว
อืม
มาลากินลูก
มาละทุกคน อืม อืม อร่อย อืม โอ้ยจานยาวสิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะมันมีประกอบมีหยังแน่ลองสารสารยายเบิ่งเด้อกินยังไงเอาเอาหยังแน่
กินผักต่อไป ก่อนอื่นก็สามสิบกีบเนาะ
สามสิบกีบเอ่อถือจากบาท เฮ้ยตลกละ อ้าวพักเลยจ้ะพักเลยจ้ะบอกว่า
สามสิบกีบ
เอาแบบครบสุดเลยเด้อคำใหญ่ๆครบสุด
ตับบ่มีใช่ป่ะเอาซีนเอา
เออบ่มีก็จ้ะ ซอยจุพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่ง
ซีนเลย
ทดลองก่อน เอาแบบเต็มๆคำแม่ ลองเบิ่งแบบครบสุดเฮ็ดอะไร อ๋อโธ่ ออกมาทางหลังกันเลยเนาะเบิ่งบ่อยจัดการมันต้องแบบนี้
อ่าเนาะอันจออื่นเขาก็พันเอาย่อขึ้นมาก่อน
ย่อขึ้นมาก่อนเถอะ
ซอยจุ
อ๋อโธ่
พักหน่อยนึง
เนาะ เย็นไปในที่แล้วนะ
พัก
หอมใส่หน่อยนึงเนาะ
งดสุราพี่น้อง สวย
ไข่คำใหญ่ๆเลยเต็มปากเลย
ตัวยตัวย
โคตรโหดว้ายพี่น้องเว้ย
เอา
อ๋อทางนี้ทางนี้โอ้ทางนี้มีผักพร้อมทางนี้นะ
อย่าพัน
เชฟเสือ
สุดยอดเลย
พันสลัดพันวะ
อ๋อแบบตัก
ด้วยใช่เลยตัวนี้
อ๋อไอ้โถ ขออภัยคนกินดิบบอกกินดิบบอกกินแดงเด้อ พวกนี้มันปอบ
ขอโทษกูมึงกินเบียร์แล้วดิ
อ๋อ แสบขาขนาด โอ้ย คัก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 
ไปพูดได้ไหมนั่งอยู่ผู้เดียว
พี่น้องเอ้ย อ๋อโถโดนโดนจัดเถอะหนึ่ง เพชรนอเจลจ้ะ
อืมครับ
พี่น้อง
ต้องแบบนี้
แบบแบบญาติกันกินเนาะแซ่บเนาะทุกคน อ๋อ อ่ะ
คำใหญ่ๆม้วนเขานะครับ
อุ้ย สดสดแดงแดง
มับ
มับ ป่าโถโถ มาต้องกลับมาละ อืมอุ้ยแซ่บปาก ทุกคน พระ เบิ่งน้ำเจียวเบิ่งน้ำจิ้ม ใช่แต่บุยตับหวานเนาะเธอนาตับหวานพร้อมพวกเอาไปซ่าเกินไปนะ
เบียร์พร้อม
โอ้อันนี้นี่
แก้ข่าว
แก่ข้าว
ว่าเราเนาะอย่าง
อืม เออแล้วเรามาแล้ว
เบอร์อยู่ไส
ดูแล้วอันยาวให้อีกแล้วทุกคนผู้นี้นี่สุดยอดเลยผู้นี้นะ
สามสิบกีบ
โอ้ยเรื่อง
พันไส้
ปะล่ะ
มาคาโม
เนี่ย สิเกียมมาละให้เพื่อนเนาะ ต่วย ต่วย ป่าเถอะ เถอะ
อืม
บ่
มาลักชินุก
สุดยอดเลย
อืม
กินแบบบ้านนอกบ้านนาทุกคน
มาแก้ข่าวบัดนี้
สอนไปเลยแล้ว
โอ้
เอาแก้ข่าว
อืม
เอา
ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกินดิบกินแดง บางคนก็บ่กินเนาะถ้าก็โดนๆเทื่อนึงเขาก็เป็นตาย้านอยู่เด้อนี่ แต่ว่าก็ได้รสชาติอาหารบ้านนาเลยเนาะ ครับ อ่า
อืม มาแก้วะ
เมนู ลาวๆเมนูอีสานเนาะรู้จักกันดีผู้ใดบ่กินดิบก็กินสุกก็มีเนาะเออ นี่ อ่า
อืม
ก็คือปอบแท้ ตอนนี้อ่า สหายวีสิจัดแบบคำใหญ่ๆคักๆส่งตรงจากบริคำไซ
โม
คนบริคำไซก็กินดิบคือกันบ่
โอ้กินแท้
สุดยอดเนาะเวลาค้างงัวนี่
สุดยอด
รอยรอยเนื้อเนาะอยู่ในหนังมันฮะ
ก้อยคาโคง
ก้อยคาโคงเขาเอิ้นปอโถ
ขัดสุด
นะ
มา สามสิบกีบ
สิกีบ
นะ
ซีนอีก
นี่อืม
โอ้ยแต่มันสร้างเฮ็ด
สีนี้
ปอถั่ว มึงมึงจะแตกหรือมันอย่างกระดอกกระเดีย
ต้องคำใหญ่ๆ
อ่ะ เจียวอีก
เอาหัวลงไป
ว้าถั่ว
ไป
ว้าถั่ว
ครับข้าว
ว้าถั่ว
แล้วก็ โอ้ย
เอา
มอม
แต่ภาษาบ้านนอกเขามุมเพิ่นว่า
เป็นอะไร
มุจักบ่บ่ล่ะ
นมปลา อืม
โอ้โถ น้องยุบยับยุบยับยุบยับ โอ้มันมีช่างอันนี้ คือปีลึกใช่
สามสิบ
หมอนี่กินแต่น่าแปลกๆเว้ย อ๋อโถจีกอีกกูนะ ตึกตึกมันนั่นนะ โอ
พัน้สิ้น
แค่มีตับหวานนี่สุดยอดนะ
คือเก่า มีตะวันสุดแล้ว ตะวันบ่มี
อืมพี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นะ ต่วย ต่วย อ่า โอ้ย
แซ่บๆนะกัน
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
บอยเอามาเกลือแล้วกูจะหาค่าไว้
ยอด
ลวกลวก
เบิ่งเบิ่งเขากินกระแซบแล้วพี่น้องเอ้ย
ลวกเลย
ว้า
อืม
มาละ
ให้มันเสียนะ
ถ้าเบิ่งทางนั้นไม่ใช่อะไรมัน อ่าพี่น้อง เบิ่งเด้อ
มามาแล้ว
ผู้นี้สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อมีสามสิบกีบ มีผักหลายๆอย่างล่ะ
ผมว่าสายดิบเพิ่นว่า
เออ อยู่บ้านอยู่บ้านเจ้าก็กินเป็นประจำบ่
ประจำเนาะอันนี้เป็น
ว้า
คำที่ว่า
ด้วยด้วย
แซ่บและอร่อยมาก
อร่อยมากพะโล้บอด
บอกไกลไปเลย
ปอโถ่ ยกโปเลยพุ่นวะ
มีเอาเที่ยวมาเฝ้าตรงนี้
คัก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 
ขาวคุณวะ
เดี๋ยวครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
มันออกไปโดนเติบเลย
เฮาสิลองแบบอ่า ให้บักอ่าบักหมากินเนาะ
อืม
บักหมากินเพิ่นว่า นี่
เอาคุยแก้วมันเนี่ย
อืมสิคุยแจ่วให้มันกินคือคนนี่เนาะมันสิกินบ่ นี่ ให้น้อยบ่ให้มันหลายเนาะทุกคน อันนี้ อ๋อ มาเร็วมาเร็ว อ่ะ
อย่าง
เอา มาเร็วมากินเร็ว
แกมาครับ
เออนี่นะ เออ อุ้ย ปาโถเพิ่นว่า สุดยอดเพิ่นว่า เออแล้วนอกจากหนุ่มลาวมากินอ่าซอยจุดิบแล้วยังมีหนุ่มเวียดมื้อนี้นะ ลองเบิ่ง
ไอ้น้องเวียดนามมันอะ
โอ้คือกินสุภาพแต่จำเข้ากิน
โซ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 ทานผู้ชมกันเนี่ย
กินคำใหญ่ที่ดับ
โซแน่โซแน่จักบาท
เอาเลยลูกพี่
คำคักๆจักบาท
โอ้
นี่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 ถ้วยนี่
อืม
เออ
คักๆนี่แดงๆนี่
นั่นแหละ
โอ้ไอ้น้องเวียดนามเขาเนาะ
โอ
มันอ้ย่างดีโอ้มันหมดแล้ววะ
คนคนเวียดคนเวียดก็กินเฉย
นี่นี่ สุดยอด
พันซันเลยนะ
บ่มีมักหนาวอ่ะ
โอ้ถามหามักนาวบาทเลยเจ้าจะได้ไปซื้ออีกแล้วสันนะ
บ่
บ่ไปละ
อ๋อ
ปุ๋ยละเนาะ
โอ้ย
ว้า ยอดทำวะ คุณนี่ยังพออิ่มอ่ะคุณนี่
ไอ้หนุ่มเราอะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วปะ
อีกโลนึงยิ้ม
ข้าวเหนียวตุยเลยมันสุดยอดเลยพี่น้องเลยเนาะ กินแบบอ่าซอยจุซาซิมิเพิ่นว่า เด้อซอยจุซาซิมิเพิ่นว่า
จำเข้า
อ่าโถแค่มีสาหร่ายนี่ครับ มีแต่วีเลาะเมาละเลาะ อ๋อคือกินสุภาพเลยนะ เดินทางมอนนี่ก็อยากมามาบเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า
เนาะ
นี่
แล้วก็ โคมนี่
ว่า
คนคนคนเวียดเขาเอิ้นมากอย่างนั้น
เอ่ออันนี้ก็เอ่อ
หมักมะละอ่ะอะไร
มึบดัก มึบดัก
มึบดัง
แบบดัง
เป็นภาษาของเวียดเนาะ
โอ้ ขมเนาะ
แต่เราของเอิ้นหมัก หมักมะละขี้นก
ใส่
หมักผักไส้
มักใส่
เบิ่งกินพี่น้องเอ้ย เบิ่งมือแบบหย่อนยานหย่อนยานคือแบบอยู่ตามไฟแดงนะแต่มันก็บ่เคยต่ำกันจักเทื่อมือนี่ก็งึดพี่น้องเลย คนมันก็หลายสุ่มเข้าไปก็บ่ต่ำกันจักเทื่อ
กินแบบสุภาพนะ
พระทั้งว่า
อ๋ออันนี้แข็งมะละพันเพิ่นว่า
มากมันแซ่บอ่ะนะ
เป้า หากเห็นมะละพันเลยอันนี้ ตาย
พันข้าวเหนียวซะ
พันข้าวเหนียวอันนี้เพิ่นว่าอ๋อเถอะ
หมักบัว
เก็บแต่แนวแปลกๆ